ต้องฟังดีๆนะจิตก็ไหม้เลยลูกไหม้ก็แบบไม่ใช่อะไรในไหม้ในไม่ไหม้เลยไม่ได้คลายออกว่าออกอย่าทรงอย่าไปกําหนดอย่าไปทรงทรงตัวรู้ทรงตัวเห็นทรงปติทรงสมาธิทรง ตบะทรงชาญทรงยานทรงอุเบกขาทรงนิ่งทรงเฉยโลกียยธรรมหมดลูกไม่ตั้สัรู้หรอกเออมีแต่โลกียะธรรมโลกียยธรรมเนี่ยมันเริ่มต้นในการทําเอาทําเอาทำเห็นไหมเออแม้แต่ว่างพยายามจะว่างมันจะเอาว่างอันนี้ก็ยังเป็นโลกียะธรรมอยู่ลูก ว่างลูกก็ไม่แช่อะไรในว่างไปเลยไม่ก็ไม่แช่อะไรในไม่ไปเลยลูกไม่ใช่ลูกก็ไม่แช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไปเลยนั่นแหละเรียกว่าทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งเออไม่ใช่ไปเอาจิตเอาธรรมโอ้ยอย่างนี้มันก็โลกิยะเอสมุทัยในี่ยทำหลิงหลิงฟังหลวงพ่อดีๆโอเคไม่ฟังนะลูกนะ ฟังในสิ่งที่จบในสิ่งที่ฟังประโยคเดียวตัดสรู้ประโยคเดียวตัดสรุปหมดลล้วหมดเสียวนี้แล้คือไม่ต้องไปเจริญตัวไหนให้ไหมไปเลยนะเออ ไม่ก็ไม่แช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ไปไม่ได้คลายออกจากจิตคลายออกจากตัวคลายแล้วก็ดอกบัวที่มันบานทิ้งบานมันไม่ใช่บานออกจากตัวอย่างเดียวมันบานทิ้งบานด้วยมันจะได้หมดตัวหมดบานเออบานหลุดจากความบานบานพ้นจากความบานบานก็หมดจากตัวบานอนี้เราก็คลายทิ้งคลายคลายหลุดจากตัวคลายซึ่งมันไปปฏิบัติเอาไม่ได้ความหลุดพ้นเนี่ยยิ่งไปปฏิบัติเอามันก็ติดตัวปฏิบัติเอามันหลุดไม่ได้เลย จะเป็นหลงอยู่แค่ตัวนิ่งตัวเฉยเท่านั้นไอที่สุดของตัวปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่นิพพานมันจะไปหลงหมักอยู่ตรงตัวนิ่งตัวเฉยเท่านั้นเองดีๆนะเรียกว่าลองยะธรรมที่มันตันเป็นธรรมที่มันตันในตัวมันเองนิพพานปฏิบัติเอาไม่ได้เอตัวปฏิบัติเอามาเริ่มดวยต้นเดินตัณหามีภาวะตัณหาภาวะตัณหา ไปคอยเจริญคอยเจริญคอยเจริญตัวดูตัวรู้ตัวเห็นสังเกตสังการพิจารณาไปคอยเจริญเพื่อมันเป็นตัวโลกีะธรรมหมดมันเริ่มต้นด้วยตัณหาปฏิัติมันใช้กนิพพานไม่ได้กนิพพานนี่คุณก็ต้องไหมเลยไหมมันก็่ทั้งตัวไหมเองไม่เอาไม่แค่ทั้งตัวไม่เอาตัวไม่เอาสละตัวไม่เอาไหมมัน่ก็ทั้งตัวไหมเองไหมสลักไหมเออ โอคอา่างนนี้มันจะได้คลายทิ้งคลายดกนะมันไม่มีอะไรเยอะเนื้อหาตัดสรุ้ยไอ้ที่ไอ้ที่มันเยอะมันไม่ได้ตัดสรุ้มันติดต้แลุ้ยแล้วก็ลิงกฟังเรื่อยๆกันแล้วกันโอเคนะ แม้แต่ตัวนิ่ง <popped> ก <examined> okay. ็ไม่ใช่แม้แต่ตัวเฉยก็ไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ฝ่ายกฝ่ายกบุฝ่ายตอนนี้ไว้ดีแม้แต่ตัวสงบก็ไม่ใช่นะสิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ฝ่ายกฝ่ายกบุมฝ่ายมันจะได้ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือตัวติดไม่เหลือตัวค่อยหลุดุ่่า ตั้งแต่ภมมาโลกจนถึงเอเบจีมาหาโลกนะสิ่งใดก็ตามทีที่เนื่องด้วยนะอุปทานกรรมความหลงติดหลงยึดทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วก,ก็เกิดเป็นกรณีกรรมมากมายซ้อนกายซ้อนวาจาซ้อนจิตทุกสิ่งทุกอย่างซ้อนโลกาธาตุซ้อนอินทรียซ้อนอติจตนะการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตในแต่ละพบแต่ละภูมิ นะแต่ละชั้นแต่ละภูมิที่ยังหลงคอยอยู่ซ้อนอยู่หลงคอยยึดซ้อนการเป็นการอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหสี่โอ้โหสีโอ้โหสี่โอ้โหสี่เนื้อหาตัดสรุมาให้ไวนะอะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันเนื้อหาตัดสรุมาให้ไวมาให้เร็ว จะได้ล้างทุกทุกขณะจิตไปล้างทุกทุกขณะอารมณ์ล้างลางทุกทุกขณะความรู้สึกไปจดสลายทุกขณะอุปทานไปกันแบบเจิดจ,จ้าลูกกันแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณอ,มอ,นนะอะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยกันแบบเจิดจ,จ้า กันแบบไม่มีที่สุดไม่มีปรมณเกันแบบไม่มีขอบเขตไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างเนื้อหาตัดสรูให้เร็ววัชระแห่งการตัดสลูตัดสลูและตัดสรูช่วยให้ไววัชระแห่งมหากุณาวัชระแห่งการตัดสรูช่วยให้เร็วให้ไวไม่ต้องนับเนื่อง ความเห็นความหมายไม่ต้องนับเนื่องทิฏฐิไม่ต้องนับเนื่อง <c oughs> ขณะจิตแบบไหนขณะใจอย่างไรไม่ต้องนับเนื่อง <c oughs> ไม่เนื่องด้วยท่านเนื่องด้วยท่านไม่เนื่องด้วยให้เร็วทุกสิ่งทุกอย่าง <c oughs> วัชระแห่งมหากุนาทั้งตัดสรุ้และตัดสรูช่วยไวจะได้ไม่โมวแต่ล่าช้ายอยู่ในอารมณ์กรรม อยู่ในสภาวะอุปทานกรรมโมหะกรรมอุปทานกรรมปัญหากรรมจะได้ไม่หมต่าช้าอยู่ในขนาจิตหนึ่งขนาจิตใดอ,อะไรรก็ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยนห่เร็วพร้อมกันเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง แบบเจดเจ้า,เาไปเลยแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณออกไปเลยลูกแบบไม่มีขอบเขตไปเลยแล้วมันจะเป็นคําตอบที่มันจบเป็นให้กับสังสรวัต,ตรทุกแง่ทุกมุมของสังสรวัตรทุกแง่ทุกมุมของคําว่าสิ่งประโลกสิ่งสมมติทั้งหลาย มันจะเป็นคำตอบที่จบให้กระทุกสมมติกับทุกบัญญัติกับทุกการเอโโลกกับโลกาธาตุกับสังสารวัตรละไรยก็มีเนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งม่เนื่องด้วยไปด้วยการทุกอนุโลกาธาตุไม่ยกเว้นไม่ได้ช่องว่างของอากาศก็ไม่ยกเว้นและมันจะเป็นคําตอบที่จบตัวจบให้กับโลกาธาตุสังสารวัต มันจะเป็นคําตอบที่จบตัวจบให้กับอยตนะสัมผัสอินทรีย์สัมผัสโลกสมมุิโลกบุปโลกมันจะเป็นคําตอบที่จบให้ทั้งโลกบุปโลกทั้งธรรมบุปโลกทั้งโลกสมุิทั้งธรรมสมุินั้นเป็สิ่งวอย่างอะไรอะไรก็ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วยกัน อะไรรก็มีเนื่องด้วยทั adalah, ้งเนื่องด้วยทั้งมีเนื่องด้วยไปด้วยกันกันแบบไม่มีขอบเขตกันแบบไม่ต้องเกรงใจสังสารวัตรกันแบบไม่ต้องอนุโลมปฏิโลมขณะจิตกันแบบไม่ต้องเสียดายขณะจิตเสียดายขณะอารมณ์กันแบบไม่ต้องเสียดายดูไม่ต้องเสียดายตัวรู้ไม่ต้องเสียดายตัวเห็น กันแบบไม่ต้องเสียดายในความเห็นความหมายแต่ประกันใดอะไรอะไรก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันหมดทุกสิ่งอย่างอะไรอะไรก็มีเนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันวัชระแห่งมหากรุณาตัดสลูและตัดสลูช่วยแบบฉับพลันในประโยคเดียวประโยคเดียวประโยคเดียว ประโยคเดียวก็ทั้งตัดสู้และตัดสู้ช่วยในประโยคเดียวประโยคเดียวนะั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่จบตัวจบให้กระทุกทำอุบโลกทำสมุติโลกอปโลกสมุติสติสมุติสติอุบโลกสมาธิอุบโลกสมาธิสมุติ ปัญญาสมุติปัญญาอุปโลกตะบะฌา,านญาณอุปโลกตะบะฌา,านญาณสมุติที่มันจบไม่เป็นสิ่งที่ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปได้วยกันไม่ต้องยกเว้นขณะหนึ่งขณะใดของสภาพจิตสภาพธรรมมันแล้วมันจะเป็นสิ่งที่จบตัวจบให้ยุติตัวยุติให้ัระบบของธรรมสมุติธรรมอุปโลก,ลกโลกลอกุปโลกโลกสมุติ ไม่โมจะหลงโลกไม่โมจะหลงธรรมทำก็ไม่ใช่การเอาซ้อนทำโลกก็ไม่ใช่การเอาซ้อนโลกสิ่งที่เรียกว่าเอานี่ก็คือการสร้างกับดักให้กับตัวเอาซะเองก็จะกลายเป็นวัตตาหลงวนหลงวนหลงวน,งวนอยู่ว่าเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาแล้วเบื่อเดี๋ยวก็จะไม่เอาอีกแล้ว ก็วนอยู่กับตัวเอาตัวไม่เอาอะไรอะไรก็มีเนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวมีเนื่องด้วยด um <Sammy> ้วาสภาวะมีเนื่องด้วยสภาวะจิตมีเนื่องด้วยจิตสัพสิ่งมีเนื่องด้วยสัพสิ่งอะไรอะไรก็มีเนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย ตัวไม่เนื่องด้วยสลายตัวม o, ่เนื่องด้วยเองตัวม่เนื่องด้วยหมดตัวไม่เนื่องด้วยเองตัวม่เนื่องด้วยก็มีเหลือไม่กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยอะไรรก็มีเนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยมันจะเป็นสิ่งที่จบตัวจบให้กับทุกสิ่งทุกอย่างทเรื่องวัชระฉับพันรวดเร็ววัชระแห่งการตัดสู้ตัดสู้ให้เร็วสู้ไว มหากุณาวัชละตัสรูช่วยให้เร็วตัสรูช่วยให้รวดเร็วตัสรูช่วยให้ไวอะไรๆก็ไม่ต้องอะไรกับอะไรอะไรๆก็อย่ามัดแต่อะไรกับอะไรอะไรๆก็มีเนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งมีเนื่องด้วยไปด้วยกันเลยไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรกับอะไรก็หมดแต่อะไรกับอะไรอย่างนี้ก็กลายเป็นสามประวัติกลายเป็นสังปรววเรีเรว่าวนเวียน ัสสรู้ให้เร็วัสสรู้ให้ไวตัวไม่เนื่องด้วยสลายตัวไม่เนื่องด้วยเองมีเนื่องด้วยแม้กระทั่งมีเนื่องด้วยอะไรอะไรก็มีเนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยมีเนื่องด้วยสลายตัวไม่เนื่องด้วยเอง อย่าเกงใจรูปอย่าเกงใจนามอย่าเกงใจเสียงอย่าเกงใจกลิ่นอย่าเกงใจรสอย่าเกงใจสัมผัสอย่าเกงใจความรู้สึกในคิดจิตอารมณ์อย่าเกงใจตัวเห็นสัมผัสอย่าเกงใจตัวรู้สัมผัสตัดสู้ชั่วเหิวัยมหาวนาวัชละดีดีอย่าเกงใจอินทรีย์อย่าเกงใจยศนะอย่าเกงใจสัมผัสนอกใน อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่ง so ไม่เนื่องด้วยอะไรๆก็ไม no ่เนื่องด้วยทั้งเนื no <S <S ่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไม่เนื่องด้วยสลายไม่เนื่องด้วยเองไม่เนื่องด้วยสลายตัวไม่เนื่องด้วยเองกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกลายเป็นว่างล้างไปด้วยกันเรียกว่าสุญตตามหาสุญตานิพพารางสังฆวัตรนั่นเอง โดยภาษาสมมต,ติโดยในยะแล้วก็ไม่มีไม่กระทั่งตัวไม่มีไปด้วยกันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันในคำว่าไรลล่องลอยล้างว่างล้างนี่เราเป็นภาษาสมมติ โดยเนื้อหาโดยนัยะแล้วเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีไปด้วยกันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีมันเหมือนกันไปไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีมันเหมือนกันไปเหมือนกันที่ไม่ใช่อะไรในเหมือน ดังนั้นในโลกธาตุสังสารวัตทั้งหลายสิ่งใดที่อยู่โลกโลกขึ้นมาุปโลกทรรขึ้นมาแล้วเอาโลกมาหลงเอาธรรมมาหลงเอาโลกมายึดเอาธรรมมายึดทุกสิ่งทุกอย่างจิงกลายเป็นกรรมหรือวิบากกรรมร่วมกันจิงกายเป็นลักษณะของทุกข์กิริยาหรือการบําเพ็ญทุกข์กิริาร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างของตัว k ค ở เริ่มที่มีล้างตัว k ค ở เริ่มทุกสิ่งทุกอย่างของตัว k ค ở เกิดที่มีสลายตัว k ค ở เกิดโอโหสิ่ โหสิขอหสังวาสของสัปปะสั์ทั้งหลายและสิ่งที่เราไปช่วยเหลือเพื่อปูนในคนตุงยากลำบากช่วงที่เขาเป็นทุกข์ต่างๆสิ่งเหล่านั้นคือเล่ากำลังยุ่งกับวิบากและคกลใดกลงของ สมรรถสัมไหมสิ่งสิ่งนี้คือมีอะไรขัดแย้งในการไปดับล้างการไปว่างล้างการไปจบตัวจบช่วยน่มันไม่ได้เป็นการยุ่งกับกรรมสมรรถสัมผัสแต่เป็นการจบให้ช่วยสมรรสัตผัสทว่ายุ่งนี่มันยุ่งแบบไหนคุณไปตัดสลูช่วยคุณไปลุดช่วยคุณไปพอนช่วยคุณไปว่างล้างช่วยหรือว่าคุณไปทำอะไร คุณไปยุ่งหรือคุณไปไม่ยุ่งเรื่องการเสียงกำลังเรื่องการเสี่ยมไอบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับกรรมวิบัติเพราะกับประสาทก็ถูกแล้วแต่ถ้าไปดับล้างช่วยไล่ล่องลอยล้างช่วยว่างล้างช่วยใายช่วยหนุ่ช่วยอันนั้นมันไม่ได้ไปยุ่งกับยุ่งเนาะเป็นหมดตัวยุ่งช่วยก็ตัดสลูดีดีไปตัดสลูช่วยดี ไปดับล้างช่วยไปลายช่วยหลุดช่วยส่วนในเรื่องต่างๆที่เรี่กววายุ่งยุ่งอะไรถ้าเขามีนี่การนี่เวรน,นี่บุญคุณกันอยู่มันก็ยังต้องไปชดเชยชดใช้กันอยู่นั้นทุกอย่างก็ปากไปสูงเนะื้อหามหาวนาให้หมดอย่ามัวแต่กลัวที่จนหัวเอาหมด การโปรดาในองค์พุทธองค์มหาบรมีเนี่ยก็โปรดหมดทุกนทุกภูมแหละไปตัดสรุปช่วยดับล้างช่วยว่าล้างช่วยไม่ได้ไปยุ่งแต่ไปยังให้มันไม่ยุ่งอดความยุ่งของสังคมที่ตากตี่สุดโดโด แต่นั้นอย่าใจแคบกับเนื้อหาของมหานุนนาคำว่าอย่าไปยุ่งนั่นก็อาจจะเป็นความปรานาดีอาจจะเป็นความวงดีแต่ก็ยังคับแคบในเรื่องของมหานุนนาสารศาสารในสังสารนี้จะยุ่งกันจนมันถ้าต่อเมื่อมันมีกรรมมิบาต่อกันละกันสารศสาทในสังสารนี้มันจะยุ่ง ต่อกันละกันก็คือเมื่อมันมีนี่บนคุณนี้กรรมนี่เวรต่อกันละกันมีนี้กรรมนี้วิบากต่อกันละกันนั้นจึงไปยุ่งกันแต่เนื้อหามหาคุณาเนี่ยไปลดความยุ่งช่วยไปตัดสะดยช่วยไปดาบละช่วยสว่างช่วยกายช่วยหลุดช่วยกายต้องรอยล้างช่วยว่างล้างช่วยดังนั้นตัดปัญหาเรื่องยุ่งไม่ลุ่งทิ้งไปเลย ดุดไ่ดุด่อจะคิดว่ามันจะยุ่งไม่ยุ่งอาตัดทิ้งไปเลยเพราะยังไงถ้าคนมีการมีบาตต่อกันและกันหรือมีนี่คุนคุนต่อกันและกันแล้วยังไงคุณก็ต้องเข้าไปยุ่งแน่นอนเดุดไปอ็นการเฉยเฉยช้าช้แต่อีกสัดส่วนหนึ่งก็คือมหาเวนาเนี่ยที่มีต่อทุกพระทุกภูมิมีต่อทุกชั้นทุกภูมิเนี่ยไม่เรียกว่าไปเพิ่มตัวยุ่ง แต่ไปทายตัวยุ่งช่วยไปหลุดจาตัวยุ่งช่วยสัมปรวาิตัดสรุดีๆอย่าสุกเอาเผาจริงแล้วก็รวบเรียบด่วนมีความเรียบด่วนให้ความเห็นข้อหมายสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับที่ถิงเต้นเระองวามต่เนเรื่มเน้่องดกลไกของกรรมเั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีที่มันมีต่อกันและกันมากน ว่าภาวะที่พันอย่างข้องพันผูกพันสัมพันธ์อะไรกันอยู่มีพันตนแล้นสรุปตรงนี้นะสิ่งมหาวนากุณก็คลายช่วยหลือช่วยไปยุ่งช่วยไปยุ่งช่วยไปช่วยกันยุ่งไปแล้วรุ่องการเกี่ยวรุ่งเรืง็คลายช่วยหรือช่วยกุลก็ตัดสุ้ให้ไวอ่ะอะไรอะไรก็ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันเลยทุกอย่างเรื่อง เดี๋ยวภาพมันก็กลายเป็นใครช่วยหลุดช่วยเองอย่าไมยุ่งซ้อนยุ่งเป็นใคช่วยหลุดช่วยตัวยุ่งไม่ใช่ไปสร้างเติมตัวยุ่งย่างตัวยุ่งใครช่วยหลุดช่วยตัวยุ่งช่วยหลุดช่วยตัวยุ่ง เป็นก้อนตัวยุ่งช่วยก้อนตัวก้อนช่วยก็มีตัดสู้ช่วยกันไม่เห็นจะมีปัญหาเรื่องมหาบุญากระสับกะวัตมหาบุญาไม่เคยมีปัญหากระสับกระวัตเพาตามธรรมชาติกลไกของกรรมของสระสาทพาจะกรรมดีกรรมไม่ดีที่มันมีกันมามันก็ต้องไปชดเชยชดใช้กันอยู่แล้วด้วยมันไปยุ่งกันอยู่แล้ว ดั่นั้นถ้ามันไม่มีกรรมไม่มีวิบากกันไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องไม่ดีมันก็ไม่ได้ยุ่งเี้ดตงนั้นสิ่งที่มันนอกเหนือทำไม่ยุ่งไม่ยุ่งเนี่ยก็คือมหาทุกณายทธะออกมาเรมีมหาโทธ่ทั้งหมดทั้งมวลที่ ประโลภหน้าที่ในการเป็นกใครช่วยหลุดช่วยดับล้างช่วยไร้ร่องรอยล้างช่วยว่างล้างช่วยโลกธาตุเพราะว่านี่นี่คือสัดส่วนของมหาภูณนะไม่มัวแต่มันคิดว่ามันยุ่งหรือมันไม่ยุ่งถูกโตให้โโตโการเก็บให้ครบการเก็มันจะมาคิดอะไรแบบแคบมันก็มันเพราะว่ายังมีความเห็นแก่ตัวอยู่ เะพาะตัวเองยังเพื่อตัวเองยังเห็นแค่ตัวเองทุกอย่างก็ปรับไปสู่การตัดสะุ้ยช่วยให้หมดแม้แต่มีกรรมมีวิบากที่ต้องชดใช้ก็ก็ตัดสะุ้ช่วยไปด้วยอะไรๆก็มีเนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งมีเนื่องด้วยไปด้วยกันนี่แหละตัดสรุ้ช่วยไปด้วย กรรมไม่บาปมันก็หมดพอกรรมไม่บาปมาบีแล้วหรอกกรรมดีแล้วกรรมไม่ดีก็ทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีเลยนะแม้แต่เฉยๆก็ยังกรรมเลยก็กรรมแบบเฉยเฉยเฉยเลยก็ไม่ตัดสูลจากตัวเฉยเฉยก็หมดแต่อะไรในเฉยนิ่งก็หมดแต่อะไรในนิ่งนี่มันก็ยังกรรมกรรมกลางกาัพยากากรรม ไม่จ yeah, ัดก็ดีหรือไม่ดีแต่ก็ยังเป็นภาวะการกำกับการติดติ่งติดเฉยติดสงบติดนะครับติดสคยัิดังกำยงนี้ก็ยังกำนรนั้นอะไรๆก็ไม่มีข้อยกเว้นเลยก็ ตัดสรดุ้ช่วยให้ไวอะไรอะไรก็มีเรื่องด้วยทั้งได้ด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยบริการอะไรอะไรก็ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม่กอะไรอะไรก็ไม่เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือบริการอะไรอะไรก็ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาด้วยกันลดช่วยไวฟันช่วยไวลายช่วยเร็วทั้งหมดทั้งมวลก็คือการตัดสรุปช่วยเป็นแบบฉับพลันไปโยดเดียวไปโยดเดียวไปโยดเดียว เอ้าลังเลสงสัยมีภาพิจัยวิจัยที่ต่างเห็นต่างหรือว,ว่าตำหนิติเรียนทุกสิ่งทุกอย่างาโหยสีโมสีโมสี สิ่งไทยที่ยังไม่เปิดวกว้างต่อมหาบุนายังับแคบเฉพาะมาหน้าตัวเองที่ผิตัวเองอยานทัศน์นาตัวเองความคิดต่างเห็นต่างตัวเองยังคับแคบไปด้วยการเฉพาะในความรู้สึกไม่คิดจิตอารมณ์ของตัวเองยังไม่เปิดกว้างต่อมหาบุนาต่อโลกธาตุต่อวัฏจักรหลายแคบยังแคบอยู่ยังทับยังรับยังแคบอยู่เิ่สิ่งทุยาง อาหสี่อโหสิอโหสิสิ่งที่ไม่มีความเทตสิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจะไปมมวแต่จะพาะแค่นี้แค่นั้นแค่อะไรอยู่เพราะว่าไปหลงคับแค่ไปซสอเองน,นี่ทุกอย่างก็จะไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา จยากมีเนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยก็เฉยจะใช้กันแล้วเพเพืเรียงเรื่องผิดมขณะที่คุณบอกว่าคุณจะไปเสือกเรื่องคนอื่นคุณก็เสือกเรียบร้อยไปแล้วนั่นแหละคุณกําลังเสือกเรื่องคนอื่นไปเรียบร้อยแล้วการที่คุณบอกว่าบอกว่าคุณจะไปเสือก เรื่องของใครเรื่องของมันเนี่ยนั่นเราะคุณกำลัง,งเปื่อนอยู่แล้วคือเลยชอบได้ช่วงที่เราไปที่เบอร์มาที่ของของธรรมสานนัมีมีผู้ายบอกว่าอย่าเสียงดังแถวนี้เลยหนุกเขาบอกว่าชิ้นนี้เสียงดังที่สุดอ่ะอ่านแล้วเสียงดังเลย ไอตัวย่าเสียงดังอ่ะดังเรียบร้อยไปแล้วใครมาอ่านก็ดังอีกแล้วใครมาอ่านก็ดังอีกดังล่ามเป็นหมดเลยเป็นบางคนของความคิดนั่นแหละดัวก็เป็นเทปนิยมเนี่ยนั่นแหละดังต็เพื่อจุดื้อย่างนั้นแหละ แล้วจ้องเหน่ไเลยแล้วเนี่ยหมสิ่นสรุปแล้วทุกอย่างก็อกสิสรุปแล้วทุกอย่างก็เอาโหสิ เราล้างแบบนี้เรื่อยๆกายที่กายหยาบและเนื้อหาเป็นสิ่งเดียวกันนี่แหละมหาวนาล่ะมวจะไปเอ็กซ์นมวจะไปยึกยักษ์มวจะไปขัดแย้งมวจะไปลังเลก็จจนยุ่งเปี่ยง การกองมหาวนาตามมหาวนาดีๆมหาวนาไม่มีเส้นแบ่งมหาวนาไม่มีเอ๊ะมหาวนาไม่มีลังเลมหาวนาไม่มีสงสัยไม่มหาวนาไม่มีแต่ไม่แต่มหาวนาไม่มีทั้งต้องไม่ต้อง วนาไม่มีอะไรจะต้องแต่ไม่แต่มหาวุนาไม่มีอะไรจะต้องต้องหรือไม่ต้องตัวอย่างก็คือการไล่ล่องลอยละมาวุฒนาไม่มีอะไรต้องลังเลหรือไม่ลังเลมหาวุฒนาไม่มีอะไรต้องสงสัยหรือไม่สงสัย้องเหนือทั้งสงสัยไม่สงสัยนอกเหนือทั้งลังเลแล้วไม่ลังเล นอกเหนือทั้งนอกเหนือทั้งไม่นอกเหนือแล้วมหาว,วิชาเนี่ยไม่มีทั้งนอกเหนือไม่มีทั้งไม่นอกเหนือหาการุณาไม่เกรงใจยงมหาการุณาเอง 米汤，米汤，米米。